ล่าสุดครับผู้ฟังเวียดนามปิดตายคลองฟูนันเตโช จากที่เป็นคลองร้าง ตอนนี้กลายเป็นคลองตันไปแล้ว เรียกได้ว่าเป็นการวางยากันแบบไม่ต้องใช้กระสุนสักนัดเดียว เมื่อวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ปี สองห้าหกแปด ทางเวียดนามเขาเพิ่งจะเปิดใช้งานถนนเชื่อมเกาะแห่งใหม่ ที่ชื่อว่าเกาะเตียนไฮหรือที่คนแถวนั้นเขาเรียกกันว่าหมู่เกาะโจรสลัด แต่ถ้าคุณกางแผนที่ดูจะร้องอ๋อทันที เพราะไอ้เจ้าเกาะเตียนไฮเนี่ยมันดันไปตั้งอยู่ตรงปากทางที่เขมรเขากำลังวาดฝันว่าจะใช้เป็นทางออกสู่ทะเลอย่างอิสระ ผ่านโครงการยักษ์ใหญ่ที่ชื่อว่าคลองฟูนันเตโช พูดง่ายๆคือ เวียดนามเขาไม่ได้แค่สร้างถนน แต่เขากำลังสร้างประตูเหล็กปิดหน้าบ้านเขมรแบบมิดชิดเลยทีเดียว
อือหือเขมรนี่อุตส่าห์ขุดคลองแทบตายเลยนะคะ หวังจะหนีอิทธิพลเวียดนาม
ใช่เลยครับ แต่พอออกมาปากอ่าวก็มาเจอเวียดนามดักรออยู่ดีครับ มาเริ่มที่เรื่องแรกก่อนเลยครับ กับการขยับหมากของเวียดนาม ที่เกาะเตียนไฮหรือหมู่เกาะโจรสลัดเนี่ยตั้งอยู่ห่างจากชายฝั่งเมืองฮาเตียนของเวียดนามไปแค่ประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตร แล้วก็ห่างจากเกาะฟูก๊วกประมาณ สี่สิบ กิโลเมตรครับตำแหน่งของมันเนี่ยถ้าลากเส้นตรงจากชายฝั่งเขมรที่จังหวัดแกบหรือปากคลองฟูนันที่กำลังจะขุด เรือทุกลำต้องผ่านช่องแคบนี้เพื่อออกสู่ทะเลหลวงครับ
อ่าทำเลทองทางยุทธศาสตร์เลยนะคะ
ถูกต้องเลยครับ แล้วเมื่อวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ปี สองห้าหกแปด เวียดนามเขาดึงไฟฟ้าจากแผ่นดินใหญ่ข้ามทะเลไปที่เกาะนี้เรียบร้อยแล้ว การไฟฟ้าเวียดนามหรือ อี วี เอ็น เขาประกาศความสำเร็จในการเชื่อมต่อระบบไฟฟ้าแห่งชาติ เข้าสู่ตำบลเกาะเตียนไฮทำให้เกาะนี้มีไฟใช้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้ว
ค่ะ
ซึ่งไอการมีไฟใช้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยในทางทหารมันสำคัญมากครับ คือถ้าต้องปั่นไฟใช้เองน้ำมันหมดเรดาร์ก็ดับ วิทยุก็เงียบ แต่พอมีไฟหลวงลากสายเคเบิลใต้น้ำหรือพาดเสาข้ามทะเลไปปุ๊บ เรดาร์ตรวจการระยะไกล กล้องวงจรปิดส่องทางไกล หรือแม้แต่ระบบอาวุธต่อสู้อากาศยาน ก็ทำงานได้ตลอดเวลาโดยไม่ต้องกลัวไฟดับ นี่แหละครับ คือการเปลี่ยนเกาะท่องเที่ยวให้กลายเป็นป้องปราการ
อ่า แล้วมีการสร้างถนนเชื่อมเกาะด้วย
นี้แชร์ทีเด็ดเลย เขาสร้างถนนและสะพานเชื่อมระหว่างเกาะเล็กเกาะน้อย ในหมู่เกาะเตียนไฮเข้าด้วยกัน แล้วก็มีการถมทะเลทำท่าเรือใหม่ ให้เรือตรวจการของหน่วยยามขายฝั่งเวียดนามเข้าตรวจได้สบายๆ คือเมื่อก่อนอาจจะเป็นแค่เรือประมง แต่ตอนนี้เรือรบเล็ก หรือเรือตรวจการความเร็วสูงรุ่น ที ที สี่ร้อย ที่เวียดนามต่อเองเนี่ยวิ่งมาจอด standby ได้เลยครับ
อ่าแบบนี้เรือสินค้าหรือเรืออะไรก็ตามที่ออกมาจากเขมรก็ต้องผ่านสายตาเวียดนามหมดสินะ
บอกเลยว่าไม่ลอดสายตาแน่นอนครับ เพจปราดสามสีเขาเปรียบเทียบไว้ครับว่าเกาะฟูกวงเนี่ยเปรียบเหมือนโล่ที่บังหน้าบ้านเขมรอยู่แล้ว ส่วนเกาะเตียนไฮที่เพิ่งสร้างเสร็จเนี่ยมันคือหอกที่ยื่นออกมาจอคอหอยเลย และยังมีโครงการสะพานยักษ์ข้ามทะเลฮาเตียนฟูกวกด้วยครับ เวียดนามเขาวางแผนจะสร้างสะพานที่ยาวที่สุด เชื่อมจากแผ่นดินใหญ่ข้ามหัวเกาะเตียนไฮไปลงที่เกาะฟูกวกเลย ถ้าสะพานนี้สร้างเสร็จเมื่อไหร่ มันก็จะเป็นประตูเหล็กของจริง เพราะสะพานเนี่ยมันจะจำกัดความสูงของเรือ ถ้าเวียดนามสร้างให้เตี้ยหน่อย เรือรบจีนลำใหญ่ๆ หรือเรือบรรทุกสินค้าขนาดท่วมหัว ก็ลอดผ่านไม่ได้แล้ว
อ่าเขมรนี่ไม่รอดแน่
ถูกต้องเลยครับ คือปิดตายทางออกโดยสมบูรณ์เลย มาต่อกันกับเรื่องคลองฟูนันเตโชที่เขมรเขาหวังไว้เยอะกันบ้างครับ เขาโม้ไว้เยอะเลยว่าจะเป็นเส้นเลือดเชิงยุทธศาสตร์เชื่อมแม่น้ำโขงออกสู่อ่าวไทย โดยไม่ต้องไปงอท่าเรือเวียดนามเหมือนเมื่อก่อน
อ่า ทุ่มไปมหาศาลเลยค่ะ
ใช่ครับเขมรนี่ทุ่มกับโครงการนี้ไปประมาณ ห้าหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย ล้านบาทเลยทีเดียว โดยที่จีนน่ะเป็นคนควักกระเป๋าให้ผ่านบริษัท ซี อาร์ บี ซี โดยหวังว่าขุดเสร็จแล้วจีนจะได้ทางออกทะเลใหม่ ไม่ต้องไปอ้อมช่องแคบมะละกาให้เสียเวลา ซึ่งล่าสุดเมื่อปลายเดือนพฤศจิกายนปี สองห้าหกแปด ทางการเขมรจะเริ่มขุดเจาะหน้าดินแบบเต็มสูบเลยครับ หลังจากที่รอน้ำลด คือก่อนหน้านี้แค่ทำพิธีเปิดหน้าดินเฉยๆ แต่ตอนนี้เครื่องจักรลงแล้ว กะว่าจะทำให้เสร็จภายในปี สองห้าเจ็ดหนึ่ง
ค่ะ
แต่ปัญหาตอนนี้คือปากทางออกมันโดนเวียดนามคุมอยู่นี่สิครับ คลองนี้เนี่ยมันยาว หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตร กว้าง หนึ่งร้อย เมตร แต่ลึกแค่ ห้าจุดสี่ เมตรครับ ความลึกแค่นี้เรือเดินสมุทรลำใหญ่ๆเข้าไม่ได้หรอก จะเข้าได้แค่เรือบาร์จหรือเรือขนสินค้าขนาดเล็ก ทีนี้พอเรือพวกนี้ขนของออกมาจากพนมเปญไหลตามคลองมาจนสุดที่จังหวัดแก๊ปเพื่อจะออกทะเล ก็จะเจอเกาะเตียนไฮกับเกาะฟูกวกขวางอยู่
จะขายของลงเรือใหญ่ก็ลำบากสิคะแบบนี้
ลำบากเลือดตาแทบกระเด็นเลยครับ เพราะว่าเรือแม่ลำใหญ่ๆ มันเข้ามาเทียบท่าไม่ได้ เพราะติดเกาะของเวียดนาม หรือถ้าเรือเล็กจะวิ่งออกไปหาเรือแม่ในทะเลหลวง ก็ต้องผ่านน่านน้ำที่เวียดนามคุมอยู่อีก ถ้าวันดีคืนดีเวียดนามบอกว่าวันนี้ปิดซ่อมบำรุงน่านน้ำหรือมีซ้อมรบ เรือสินค้าเขมรก็จอดเน่าอยู่ที่ปากคลองมาแหละครับ ไปไหนไม่ได้
อ่า เหมือนลงทุนขุดคลองไปมหาศาลเพื่อไปเจอทางตันเลยนะคะ
จะว่างั้นก็ได้ครับ จะเข้าจะออกต้องมองหน้าเขาก่อนแบบนี้เรียกว่าเอกราชทางทะเลได้ไม่เต็มปากหรอกครับ มาต่อที่เรื่องท่าเรือเรียมและสิหนูวิว จุดยุทธศาสตร์ที่จีนเนี่ยหมายมั่นปั้นมือครับ
อ๋อ ที่จีนจะมาตั้งฐานทัพเรือสินะคะ
ใช่แหละครับท่าเรือเรียมอยู่ใกล้กับเมืองสิหนูวิวที่จีนเขาลงทุนไว้ซะเยอะเลย ทั้งคาสิโน ทั้งตึก ทั้งถนน จีนเนี่ยกะว่าถ้าคลองฟูนันเสร็จขนของลงมาที่เรียมและส่งออกโลกได้เลย หรือเอาเรือรบมาจอดคุมอ่าวไทยก็ได้ ซึ่งเดือนพฤศจิกายนปี สองห้าหกแปด ก็มีการยืนยันว่าจีนได้ส่งมอบเรือรบให้เขมรครับ เป็นเรือคอร์เวตรุ่น Type ศูนย์ห้าหกสี่ จำนวน สอง ลำ ให้กับกองทัพเรือเขมร ซึ่งเรือนี้เนี่ยมันเป็นเรือรบที่เหมาะกับน้ำตื้นครับ
โอ้โห
ก็เหมือนจะดีนะครับ แต่ทันทีที่เรือรบจีน หรือเรือรบเขมรถอนสมอออกจากท่าเรือเรียมปุ๊บ เรดาร์ของเวียดนามบนเกาะฟูกวกกับเกาะเตียนไฮเขาก็จะจับสัญญาณได้ทันทีครับ พื้นที่วิ่งของเรือรบพวกนี้มันเลยต้องโดนบีบให้แคบลงจนแทบจะกระดิกตัวไม่ได้เลย มันเหมือนกับเอาเรือรบมาขังไว้ในอ่างน้ำฐานทัพเรือตอนนี้คือถ้าจะขยับตัวทำอะไรเวียดนามก็รู้หมดไร้ซึ่งความลับทางทหารครับ และแบบนี้ความได้เปรียบทางยุทธศาสตร์ที่จีนอยากได้มันจะไปเหลืออะไรล่ะครับ
เข้าใจเลยค่ะ
มาต่อกันอีกเรื่องครับที่ต้องบอกว่าจีนเนี่ยเจ็บหนักเลยกับสนามบินดาราสาครที่ลงทุนไปมหาศาล สนามบินนี้เห็นสร้างมานานมาก แล้วก็เลื่อนเปิดมาหลายรอบแล้วด้วย ซึ่งสนามบินดาราสาครเนี่ยมีรันเวย์ยาวถึง สามพันสี่ร้อย เมตรเลยนะครับ ยาวที่สุดแห่งหนึ่งในภูมิภาคเลย จีนเขาสร้างเผื่อไว้ให้เครื่องบินลำเลียงทางทหาร หรือเครื่องบินทิ้งระเบิดลงจอดได้ ล่าสุดเมื่อเดือนพฤศจิกายนปี สองห้าหกแปด สนามบินนี้เพิ่งจะประกาศเปิดใช้งาน แต่เปิดใช้สำหรับเที่ยวบินภายในประเทศเท่านั้นครับ
อ่าสร้างรันเวย์ยาวเหยียดขนาดนั้นเอามาบินแค่ในประเทศเองเหรอคะ
ก็ใช่นะสิครับ นี่มันก็คือความล้มเหลวอยู่เหมือนกัน เดิมทีกะจะเปิดรับ flight inter รับนักท่องเที่ยวจีน หรือรับเครื่องบินทหาร แต่ด้วยปัญหาทางเทคนิคและที่สำคัญคือน่านฟ้าครับ ถ้าจะบินลงดาราสาครและบินมาจากทางทะเล มันต้องผ่านเขตแสดงตนเพื่อการป้องกันภัยทางอากาศหรือ เอ ดี ไอ แซด ที่เวียดนามเนี่ยเขาคุมอยู่แถวฟูก๊วก คือนอกจากทางน้ำจะโดนบล็อกแล้ว ทางอากาศก็โดนด้วยเหมือนกัน เวียดนามเนี่ยเขามีฐานทัพอากาศที่เกาะฟูก๊วกที่ทันสมัยมากครับ เครื่องบินลำไหนจะลงดาราสาครต้องผ่านเวียดนามก่อน ไอ้ที่จีนหวังว่าจะใช้เป็นฐานทัพอากาศลอยฟ้าเนี่ย ตอนนี้กลายเป็นแค่สนามบินร้างๆที่มีเครื่องบินเล็กนิดๆหน่อยๆไปแล้วครับ
อื้อหือมูลค่าการลงทุนนี่หายวับไปกับตาเลยค่ะ
ใช่แล้วครับ สรุปแล้วสถานการณ์ของเขมรตอนนี้เรียกว่าหายใจไม่ออกเลยครับ สิ่งที่เขมรเสียไปแล้วในตอนนี้คือ หนึ่ง เสียความได้เปรียบทางยุทธศาสตร์ เงินที่กู้จีนมาขุดคลอง ห้าหมื่น กว่าล้านบาทเนี่ยอาจจะกลายเป็นการลงทุนที่สูญเปล่า ในแง่ความมั่นคง เพราะทางออกสุดท้ายยังไงก็ต้องผ่านเวียดนามอยู่ดี สอง คือเสียอำนาจต่อรองเขมรเนี่ยพยายามจะแข็งข้อกับเวียดนาม โดยดึงจีนเข้ามา แต่เวียดนามตบกลับด้วยการสร้างกรงขังไว้รอทำให้เขมรยังต้องเกรงใจเวียดนามต่อไปไม่กล้าห้าวเลยครับ
อ่า
แล้วในอนาคตสิ่งที่จะโดนต่อไปคือ สงครามเศรษฐกิจครับ ถ้าเวียดนามสร้างสะพานฮาเตียนฟูกวกเสร็จ หรือแค่ประกาศกฎระเบียบการเดินเรือใหม่ แถวแถวเกาะเตียนไฮ โดยอ้างเรื่องความปลอดภัยหรือเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ย เรือสินค้าที่จะเข้าออกคลองฟูนัน อาจจะต้องเสียค่าประกันภัยแพงหูฉี่เลยครับ เพราะถือเป็นพื้นที่ความเสี่ยงสูง หรือต้องเสียค่าธรรมเนียมผ่านทางอ้อมๆให้เวียดนาม กลายเป็นว่าขนส่งผ่านคลองฟูนันแพงกว่าส่งผ่านท่าเรือเวียดนามแบบเดิมซะอีก
โอ้โห เกมนี้เวียดนามเขาวางหมากไว้ลึกซึ้งจริงๆนะคะ
ใช่ครับ ต้องยอมรับว่าเวียดนามเขามองขาดทะลุปลุโปร่งจริงๆ ในเรื่องของการการวางยุทธศาสตร์ เขาไม่จำเป็นต้องโวยวาย หรือเอาเรือรบมาปิดปากอ่าวให้เป็นข่าวใหญ่โต แค่สร้างถนนสร้างเสาไฟ พัฒนาเกาะให้เจริญ แล้วอ้างเรื่องการท่องเที่ยวและการพัฒนาเศรษฐกิจ แต่ผลลัพธ์คือการล็อกคอเขมรและจีนให้ดิ้นไม่หลุดในอ่าวไทยเลยครับ
ค่ะ
แต่ในอีกมุมเราก็ต้องดูไว้เป็นบทเรียนครับ ว่าการจะดึงมหาอำนาจเข้ามาในบ้าน ต้องดูให้ดีเลย ไม่ใช่เปิดประตูรับเขามาหมด จนเพื่อนบ้านเขาต้องสร้างรั้วหนามมากันไว้พอถึงเวลาจะออกไปไหน ก็ออกไม่ได้เพราะโดนล้อมไว้หมดครับ
ค่ะ
กดไลค์และกดกระดิ่งช่องเราเพื่อไม่พลาดข่าวต่อไป เราสองคนทันและมิน สวัสดีครับ